นี่นะคะพ่อนิ่มก็มาแล้วได้อะไรมาบ้าง
หลายอย่างอยู่เด้อบ้านเขาก็เฮ็ดเบิดละ ชอบเปลืองกว่าเขาคุณพาคุณไปอีก
คนเหมาไปไม่เปลืองเท่าพี่บ่
เออ
วันนี้ได้อะไรมาบ้างเต็ม ตะกงตะกร้าเชียว
เอ้ยสองอันสองตัว
อะไรนี่
เก้าอี้
เก้าอี้อเนกประสงค์
เออเขา ลดราคา
จากปกติราคาเท่าไหร่
599
เหลือเท่าไหร่คะ ถึงได้ซื้อมาจนสองอัน
199 เอาก็สองคนนั่งเนาะ
โอ้ไปเลี้ยงควายบ่
เออ
โอ้
199ค่อยก็เอาเดี๋ยวแล้ว
เปิดมันมีกี่อันเต็มอยู่บ่ หมดเท่านี้บ่
ยังบ่อืด
โอ้
ยังเยอะ
ได้ที่นั่งเลี้ยงควายแล้วได้ FC เอ้ยบัดนี้โอ้ย จะไปหลับคา สระแล้วเนาะบัดนี้
โอ้มันจะยากแค่นี้เหรอ
แต่มันมีอันสะพายนะมันก็เลยง่าย
เออ
โอ้เพิ่นอยากจะซื้อนานแล้วค่ะ แม่ออฟเห็นแกไปดูหลายทีแล้วคราวนี้เลยไปที่บิ๊กซีมันลดนะคะก็เลยซื้อมา
ก็ดีแล้วพอไปคนเดียวนะถ้าไปสองก็ไม่เอาอีก
คู่หนึ่ง ไม่ได้ซื้อเนาะ โอ้สีเขียวกับสีอะไรนั่นนี่
มันมีสีเขียวสีอันนี้แหละแล้วก็สีอัน สีน้ำเงินหมดแล้ว
สีนี้แหละมันสวยแล้วสีเขียวกับสีนี้นะ
เหมาะเลย
โอ้ยเหมาะเลย ไปตรงบ้านแม่คำสายก็แบบนี้เลยแล้วก็พิงเลยเนาะ เข้าสวนไผ่ก็เหมาะมากโอ้
อยู่ไหน พายสะพายไปเลยเลี้ยงควาย
เข้าท่า
เวลาเขาเกี่ยวข้าวนี่ก็สบายแล้ว
โอ้ยล่มก็มีแล้วเด้พ่อแบกไปเลยมัดใส่
มัดใส่ขานี่เลยบอก
เออ
โอ้ย
ล่ม
อันนี้10 บาทได้นี่
ไหน10 บาทปู๊ยพี่น้องไอ้ชอบเธอได้บัดนี้
เอา อันนี้10 บาท
ว่าแม่นได้จกเงินตืมบ่ ฮะ
10 บาท
ใช่หรือเปล่า
ซื้อครบ800 บาทก็เลขไข่10 บาท
โอ้
อันนี้ มาม่าไว้ให้ชายน้อยชายกลาง มาม่า แป้งนัว หัวอาหารแมว
โอ้เตรียมไว้เลยก่อนจะไปกทมนี่
น้ำยาปรับผ้านุ่มหอม
โอ้ แล้วก็ผงซักผ้าบ่
ซักผ้า
นี่ที่ขาดไม่ได้ใช้เล็กหาอยู่ว่ามันหมด เดี๋ยวรอพ่อมาก่อน
แล้วก็ตะกร้าใส่ผ้า
ใครจะเอาก็เอาไปแหละเนาะใส่เล็กใส่ใหญ่ใส่กลาง
นี่ขากล้อง ที่ใช้อยู่นะอ้าว ครบ
ไปเก็บ
หมดไปเยอะอยู่
เครื่องตัดหญ้าก็เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยลุยงานตอนบ่ายแล้วก่อนจะไป
โอ้ที่ปลูกผัก
รถไปพรุ่งนี้นะประสานงานนะบอก
ยัง
เนี่ย
ใครจะไปส่งเรา
เอาก็บอกถามกันนะแม่
มีพ่อพี เดี๋ยวต้องถามเขาไอ้ปานก่อน
เออ
ว่าใครจะไปส่งเราน่ะ
หาแล้ว
หรือว่าเราจะไปจอดทิ้งไว้สนามบินพุ่นบอก
ว่าไม่ทิ้งแล้ว2 วันเนาะ 2 วันคุณนะ เสาร์อาทิตย์เนี่ย
เราไม่ได้กลับทางนู้นด้วยเลยเนาะ
อิสระมาส่ง
อิสระมาส่งแล้วก็ไม่ได้ไปที่สนามบินอีกอ่ะเก็บเลยโอ้โหสุดยอดถูกใจหลาย จริงๆราคามันแพงมากเลยนะคะนี่ โต๊ะก็ทำเอาไม้ไผ่นั่นแหละพ่อ เปลี่ยนทั้งชุดเลยใช่ไหมไอ้ นั่นน่ะ
อันไหน
เครื่องตัดหญ้าน่ะ
แล้วเปลี่ยนจากตามแล้ว
เพราะว่าไปทีไรก็บอกว่าไม่กี่บาทแต่มาแล้วสตาร์ทบาทเดียวแล้วสปริงขาดสปริงขาด
ลองดูรับประกัน รับประกันเดี๋ยวว่าได้รับประกัน3 วัน
3 วันก็พอแล้วขายยางแล้วค่อยซื้อเอาใหม่ ปีหน้านู่นแหละ ได้อ่อนๆนู่นถึงจะพาสามสาวออกไปกินเนาะ
เมื่อบ่าย 3
ต่อไปพ่อนิ่มก็จะเบรกนี่แหละค่ะตามก้นสามสาว
วันไหน
เขาเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวของใครจอดอยู่ตรงนั้นน่ะ
ที่สาม
นั่นไง เขาจะมาเกี่ยวของเขานี่บอกไปหุบเอาฟางเขาแล้วนี่
น่าจะใช่มั้ง
แล้วเขาจะเข้าทางไหนล่ะ เหยียบข้าวเขียวเข้าเลยบอก
จะบอก
เรียบร้อยนะคะ โอ้แข็งแรงอยู่เนาะขามันนะ อ้าว
มันก็น่าซื้ออยู่นะ
มันก็น่าซื้อนั่นแหละ นั่งมุมไหนก็ได้มันมี มันลดก็ต้องซื้อไว้ก่อนเนาะนานๆทีจะไปเจอครั้ง
เต็นท์ก็มีนะ เต็นท์น้อยนะ199
ไม่เอาละเต็นท์เราก็ค่อยว่ากันแต่ฤดูหนาวก็น่าจะซื้ออยู่ ลูกๆก็ไม่ได้ค่อยไปเข้าค่ายแล้วตอนนี้ ชายเล็กก็มาบอกแล้วนะ
ว่า
ไปแข่งกีฬาตอนเย็นนี้
นะ ไปอีกแล้ว
ไป เตะฟุตบอลเพราะว่าพรุ่งนี้จะได้นอนเฝ้าสามสาวเด้เพื่อนว่า
มันไม่ได้เกี่ยวกันหรอก
ไม่ อยากจะไปวันเสาร์ไม่ได้เพราะได้เฝ้าสามสาวเพื่อนว่าอาจจะไปวันศุกร์
ไปมื้อนี้แทน
ไปวันนี้แทนก็เลยพรุ่งนี้ไม่ได้ไปจนกว่าเรามาก็ไม่ได้ไป
พรุ่งนี้
เมื่อเช้านี้เปิดดูแล้วนะพ่อสปริงเกอร์ตรงข้างหน้านะมันมี ตรงที่สามสาวเหยียบเยอะเลยต้องมาแก้ไขซื้อข้อต่อมาเปลี่ยน
ค่อยว่าอยู่ เขาเหยียบแตกหมดแล้วน้ำหนักเขาสตัน
แล้วก็แถวนี้ก็ยังไม่ได้เปิดดูนะคะวาล์วแถวต้นไอ้นี่นะยัง เดี๋ยวจะเปิดดูแล้วก็แก้ไข
นี่ว่ามัน
ได้ค่ะเดี๋ยวหิ้วพี่หิ้วไปก่อนเลยเดี๋ยวก็จะซักเสื้อผ้า คืนนี้ก็จะเตรียมกระโปรงกระเป๋านะคะ
ตัดไว้ตอนออก
ตอนนี้แหละจะไปเดี๋ยวนี้แหละผงซักผ้ามาแล้วก็จะซักตอนนี้เลย สุดคุ้มนะคะนี่ แม่บ้าน พ่อบ้าน สุดยอด นี่ค่ะดอกเฟื่องฟ้าเริ่มแล้วค่ะ เริ่มออกดอกสวยงามแล้วนะคะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเฟื่องฟ้าสีม่วงแบบ ทรงพุ่มที่ใหญ่มากเลยนะคะ นี่นะคะ สามสาวพากันนอนสบายเลย เย็นไหมลูก สีสุกเย็นไหมคะ อันนี้คุณแม่เอาน้ำรดใส่หลังเขานะคะทุกคน ให้น้องเย็นฉ่ำ พ่อนิ่มมาแล้วเดี๋ยวก็พาพวกหนูไป อาบน้ำกันแล้วล่ะ โอ้โหลุงเหลือง ทำไมหนูม้วนเชือกเยอะจังเลยน่ะ เอาขึ้นไปพาดเขาไว้กี่รอบนั่น โอ้โห เดี๋ยวได้ออกแล้วเดี๋ยวให้พ่อกินข้าวก่อนเดี๋ยวแม่จะซักเสื้อผ้า โอ้โหเย็นหลับปุ๋ยเลย นกก็ร้อง นู่น นกมาอยู่ตรงต้นมงต้นไม้นะคะเยอะเลย โอ้เขียวเอื้องเลยนะคะทุกคนเขียวเอื้องสบายสบายเลย เดี๋ยวก็ได้ออกแล้วนี่ ตอนนี้พ่อกินข้าวอยู่เดี๋ยวก็พาสาวๆไปเที่ยวแล้วออกกำลังกาย แดดอ่อนๆก็จะให้พ่อนิ่มตัดนะคะฝั่งตรงข้ามตรงนู้นค่ะ ตรงทางที่เราไปยกยอ เตรียมที่ปลูกผักกันเลยนะคะนี่รถไถเราก็จอดตรงร่มนี้เลยนะคะ ก็คงจะประมาณนี้แหละนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ